สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
เขมรดวงแตกคนพลัดถิ่น ดวงเมืองวินาศ เปิดดวงเมืองเขมรปี 2568 วิกฤตหนัก จากเหตุการณ์การสู้รบกับไทย เขมรได้ตกที่นั่งลำบาก เพราะเป็นฝ่ายยั่วยุ เปิดฉากยิงไทยก่อน ทำให้ต้องรับกรรม รับผลที่ก่อขึ้น งานนี้ไม่รู้ว่าการสู้รบจะจบและยืดเยื้อแค่ไหน แต่ในทางโหราศาสตร์ได้บอกไว้ว่า ดวงเมืองเขมรยังอยู่ในจุดวิกฤตหลายด้าน ทั้งด้านสังคม การเมือง เศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชน ความตึงเครียดด้านของความมั่นคง สงครามชายแดน จากข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา ได้บานปลายเป็นการเผชิญหน้าทางทหารตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2025 และขยายความรุนแรงเป็นการปะทะทางอากาศในเดือนกรกฎาคม รวมถึงการใช้สรรพวุธหนัก ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและผู้พลัดถิ่น และเกิดการสูญเสียแก่ทั้งสองประเทศ จากดวงเมืองเขมรมีความเสี่ยงที่จะพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ในปี 2568 ดังนี้ เกิดน้ำท่วมและเกิดภัยพิบัติธรรมชาติ มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ เกิดความขัดแย้งกับไทยรุนแรงขึ้น มีผู้พลัดถิ่นและความไม่มั่นคง ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ผลกระทบจากภายนอก วงเล็บ หนี้เสียเงินเฟ้อ ภาษีนำเข้า ความเข้มงวดทางการเมืองอาจจะสร้างความไม่สงบภายใน เกิดความแตกแยกของประชาชนและการเมือง ความคืบหน้า ผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2568 หมอไว้เตือนต้องเจอเหตุอะไรบ้าง อีกไม่นานก็เข้าสู่ครึ่งปีหลัง 2568 หมอไว้หมอดูโอป้าชื่อดัง มาทายทักเจาะลึกดวงเมืองประเทศไทยช่วงครึ่งปีหลัง 2568 ผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง 8 เตือนชัด เศรษฐกิจมีแนวโน้มเข้าสู่สภาวะวิกฤต แนะประชาชนควรจะเตรียมเงินสำรองอย่างน้อย 6 เดือนเพื่อความมั่นคง นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 68 ไป 2 ปีครึ่ง จนถึงประมาณกลางปี 70 ต้องระวัง ถ้าเป็นพระเสาร์ต้องระวังเรื่องของเศรษฐกิจถูกไหมคะ คือคำถามจากพิธีกร หมอไว้ตอบว่าต้องระวังเรื่องของเศรษฐกิจ เสาร์ก็คือเรื่องของการงานของประเทศ จะตีเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องการปกครอง ระบอบการปกครองอะไรใหญ่ๆแบบนี้ ก็จะต้องระมัดระวัง ส่วนตำแหน่งของดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ในเรื่องของการเงินมีผลกระทบอย่างแน่นอน ก็เศรษฐกิจประเทศไทยต้องคอยเฝ้าระวังโดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมกับเดือนกันยายน ปี 2568 จะเป็นจุดที่ เรื่องของการลงทุนการใช้จ่ายต้องรอบคอบหรือที่เพิ่งมีข่าวว่าให้เก็บออมไว้ก่อนนั้นให้มีเงินเผื่อเหลือในรอบ6เดือนเผื่อไว้ก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าช่วงหลังจากนี้ เงินนั้นจะหาได้มากน้อยแค่ไหนครับ คำถามถัดมา หมายถึงช่วง6เดือนถึงสิ้นปี 2568 ต้องมีเงินออมใช่ไหมหมอไว้ตอบว่าใช่ครับมีเงินออมเอาไว้เผื่อไว้ใช้ครับคำถามถัดมาเรื่องของภัยพิบัติที่คุณผู้ชมอยากรู้ ในเดือนพฤษภาคม ดวงเมืองต้องระวังในเรื่องของน้ำ ในประเทศคือน้ำท่วม เดือนมิถุนายนระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการจัดการในเรื่องของการเมืองใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนั้น เดือนกรกฎาคม ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุไฟเหตุเกิดฉับพลันต้องดูเป็นพิเศษเดือนสิงหาคมถึงกันยายนเรื่องของเศรษฐกิจ เดือนตุลาคมในทุกปีของประเทศจะมีปัญหาเพราะตำแหน่งของดาวอาทิตย์โคจรในตำแหน่งของเรือนมรณะในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนจะต้องระวังในเรื่องของการสูญเสียหรือผลกระทบใหญ่ๆที่เกี่ยวกับคนหรือผู้นำ ความคืบหน้าดวงเมืองปี 2568 อย่างน่าห่วงถึงสิ้นปีโหรฟองสนานมองการเมืองผ่านดวงเมือง โหรฟองสนานจามรจันทร์ได้มองการเมืองและทิศทางการเมืองประเทศไทย เผยผ่านทาง YouTube ไทยรัฐนิวส์ข่าวไทยรัฐพูดถึงทิศทางการเมืองของไทยหลังจากนี้ที่ยังน่าเป็นห่วงและมีความผันผวนจากนี้ไป จนถึงสิ้นปี 2568 จะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเศรษฐกิจยังต้องจับตาไปจนถึงปี 2569 ภาพรวมของการเมืองไทย ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป การเมืองจะเริ่มเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อาจจะรวมถึงการปรับคณะรัฐมนตรี คำพิพากษาของศาล หรือการยุบสภา ตามข่าวที่เราได้เห็นกันมา ที่เคยพูดไว้ เมื่อช่วงตั้งแต่ 24 สิงหาคม 2568 ไปจนถึงสิ้นปี การเมืองจะผันผวนมากขึ้น ทั้งสถานการณ์ภายในและสถานการณ์ระหว่างประเทศ อย่างไรก็ตามรัฐบาลชุดนี้จะสามารถบริหารประเทศได้อย่างเต็มที่ ตั้งแต่ 19 พฤษภาคม 68 จนถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 ระวังปีหน้า 2569 เศรษฐกิจจะหนักหน่วงมาก รัฐบาลต้องมีทีมเศรษฐกิจที่เก่ง และเป็นที่ยอมรับที่จะสามารถพาประเทศไปรอดได้ผ่าดวงการเมืองซินแสภานุวัฒน์เคาะอนุทินดวงแรงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใหม่ ผ่าดวงการเมืองซินแสภานุวัฒน์ เคาะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใหม่อนุทินดวงพลิกชะตาประเทศชัยเกษมดื้อเงียบทักษิณคุมไม่อยู่ โต๊ะหนูแหม่มด้วยหนูแหม่มสุริวิภาคว้าตัวของโหนการเมืองคนดังซินแสภานุวัฒน์พันวิชาติกุลผ่าดวงนักการเมืองดัง วิเคราะห์ใครจะมีดวงนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่32พร้อมดูโงเห้งใครราศีจับมีโอกาสพลิกชะตาดวงเมืองประเทศไทย โงเห้งคุณชัยเกษมมีโอกาสจะได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใหม่หรือไม่พิธีกรถาม ซินแสเข่งตอบว่าเป็นคนตาเล็กมีความระวังเกิดปีชวดเดินวอกและวันมะแมชวดเป็นคนฉลาดรู้จักหลบหลีกไม่ปะทะและมีวอกฉลาดรู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมีหลักอารมณ์ส่วนวันแพะเป็นแพะรับบาปต้องแบกภาระคนและเป็นคนดื้อเงียบฉะนั้นคนนี้น่ะจะให้ทักษิณขอบอกว่าคุมไม่อยู่นะบอกทักษิณไว้ก่อนเลยถ้าจะให้ขึ้นมาเป็นตัวแทน ถัดมาพื้นดวงของคุณชัยเกษมมีโอกาสเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ก็คิดว่าคงจะยากเรามองดูที่อาจารย์เคยพูดตอนจะตัดสินอุ๊งอิ๊งน่ะตามหลักนิติศาสตร์รัฐศาสตร์อันนี้น่ะดูตามกระแสสังคมที่เป็นแบบปัจจุบันถ้าเอาคุณชัยเกษมมาน่ะก็ยังเหมือนเดิมในเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีเรื่องของปัญหาชายแดนเขมรตั้งแต่เศรษฐามาถึงอุ๊งอิ๊ง ถัดมาแล้วถ้าแคนดิเดตนายกเป็นคุณอนุทินมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ท่านอนุทินเกิดปีมะเมีย 13 กันยายน 2509 อายุอยู่ใน 59 ย่าง 60 อายุในเคราะห์ เพราะเป็นงูพันขาม้าพลวันพลเกแต่เดือนธันวาคมปีนี้พ้นเคราะห์แล้วถ้ามีเลือกตั้งในปีหน้าดวงท่านเด่นมากโงเห้งท่านน่ะคางสวยขึ้นมาปากกลางปากบนปากล่างและคางสวยปีนี้น่ะ ดวงยังวุ่นวายเพราะอยู่ในเคราะห์และปีไม่เกื้อหนุนเลยต้องวิ่งจนวุ่นวายแต่ดูแล้วน่าจะได้นะแต่ก็ยังมีอุปสรรคและปัญหา เดือนยังไม่มีปัญหาที่ชงหรือว่าอะไรเป็นเดือนลิงวานอนอาละวาดเดือนกันยายนจุกจิกกระแนกกระแหนคุยเขี่ยสารพัดอย่าง เดือนตุลาคมปืนไฟระวังจะมีปัญหากับบ้านเมือง รวมดวงบ้านเมืองไปหน่อยซึ่งคุณอนุทินน่ะขึ้นมาตอนนี้อาจจะกล้าพูดเลยว่าโงเห้งท่านดีเอาคนดีๆขึ้นมาบ้านเมืองมักจะไปได้ดีอาจารย์พูดว่า รัฐมนตรีทั้งหมดในรัฐบาลชุดนี้ทั้งหมด35คนดวงตกไป23คนดวงดี12คนมันถึงตกทั้งหมดไม่เห็นเหรอโอกาสคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงบ้างอาจารย์ตอบว่าสำหรับท่านอนุทินโอกาสตรงนี้ดวงดีที่สุด